พร้อมจัดส่งนะฮะ Honda Wave 125 อีกหนึ่งคันนะครับนี่ฮะคันนี้ก็เป็นของคุณพี่ที่อยู่ต่างประเทศนะครับนี่ฮะ วันนี้มาอัปเดตราคาเงินสดให้นะครับ เพราะว่า คุณพี่แกออกเป็นเงินสดนะครับนี่ฮะ ตัวนี้จดทะเบียนนี้จะเป็นสีดำนะครับสำหรับ Honda Wave 125 ตัวล้อแม็กนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 59,200 บาทนะครับนี่ฮะเจ้าของรถบอกว่าชอบสีดำมากนะฮะ สีดำด้านนี้สวยนะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะเงินสด 59,200 บาทนะครับสำหรับ Honda Wave 125 ตัวล้อแม็กนะ สีดำนี่สวยนะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีดำด้านนะฮะตัดด้วยสีน้ำตาลนะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็ มารอรับรถแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่มาใช้บริการที่ร้านของเรานะคันนี้ลูกค้าอยู่อำเภอกระสังนะฮะมาซื้อที่ร้านอำเภอกระสังนะครับ ลูกค้าบอกว่าเอาเป็นเวฟ125 สีดำนะฮะ ก็เลยจัดสีนี้ให้นะเพราะว่ามีให้เลือกอยู่4สีนะครับ ก็จะมีสีดำสีเทานะสองสีนี้จะเป็นสีด้าน แล้วก็ สีเขียวกับสีขาวนะสองสีนี้ก็จะเป็นสีเงานะ แต่ว่าลูกค้าบอกว่าชอบสีดำนะครับ คันนี้ลูกค้าซื้อเงินสดเลยนะครับ คุณพี่อยู่ต่างประเทศนะฮะแกบอกว่าไม่อยากใส่ตะกร้าไม่อยากใส่กันลายนะอยากได้แค่ตัวรถอย่างเดียวนะครับ อันนี้เขา ซื้อให้แฟนแกนะครับผมนะ อันนี้ราคาล่าสุดเลยนะครับ เดือนเมษายนนะครับ เงินสด 59,200 บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนนะครับ เอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ สำหรับท่านใดนะฮะที่กำลังมองหารถใช้งานที่ว่าเน้นแบบประหยัดน้ำมันก็แนะนำรุ่นนี้เลยนะครับเวฟ125 นี่ประหยัดน้ำมันมากนะครับ ลิตรหนึ่งนี่ขับได้ถึง 71.4 กิโลต่อลิตรนะฮะเพราะว่าตัวนี้ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ระบบเรือนไมล์นี่ก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับ สวยงามมากนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปเลยนะฮะมีทั้งสตาร์ทมือสตาร์ทเท้านะส่วนกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อก2ชั้นนะครับ ตัวนี้เครื่องตัวใหม่นะครับ เนี่ย เครื่องนี้เงียบมากนะฮะ ตัวนี้เครื่องยนต์ 125 ซีซีนะฮะ1ลูกสูบ2วาล์วขนาดลูกสูบอยู่ที่ 50 มิลนะช่วงชักนี่ 63.1 นะฮะ อันนี้อุ่นเครื่องแล้วนะครับ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะครับ 30,000 กิโลเมตรศูนย์หัวฉีดรับประกันให้ 5 ปี 50,000 กิโลเมตรนะครับ อันนี้ก็คือราคาล่าสุดนะครับ 59,200 บาทนะฮะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับสำหรับ Honda Wave 125 ตัวล้อแม็กตัวท็อปเลยนะครับ สีดำนี่สวยมากนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะฮะที่เคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เอาราคามาเทียบกันดูนะครับว่าแต่ละร้านแต่ละพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับส่วนที่นี่ก็ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ เงินสด 59,200 บาทนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเลยนะครับ 59,200 นะครับ คันนี้ก็ใหม่มากนะครับเนี่ยรถผลิตวันที่ 24 เมษายนนะครับ วันนี้วันที่ 30 ขายได้แล้วนะครับ ยางใหญ่มากนะฮะสำหรับ ล้อหลังนี่ขนาดยาง 80/90 ขอบ 17 นิ้วนะส่วนข้างหน้า 70/90 ขอบ 17 นิ้วนะครับ เบาะก็ใหญ่นะฮะ ส่วนนี้ถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ถึง 5.4 ลิตรนะฮะถังใหญ่มากนะครับยูบอกก็ใหญ่นะใส่ของได้เยอะนะครับ นี่ฮะอัตราประหยัดน้ำมันนะครับ 71.4 นะฮะเติม 1.4 ขับได้ถึง 100 กิโลนะ ตัวนี้ราคาที่ติดมากับรถ 58,200 นะครับแต่ว่าของเราก็จะมีค่าโอนค่าทะเบียนพรบอีก 1,100 นะ ของเราขายอยู่ที่ 59,200 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะฮะหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็โทรเข้ามาได้นะครับที่ 0921577129 นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะเงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ท่านใดนะฮะที่ถูกใจในคลิปนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ